เอาเนาะพี่น้องตอนนี้เรากำลังทำการปิ้ง ปิ้งปลานะพี่น้อง เฮ็ดอยู่ครัวกินนะนะพี่น้อง อยู่กลางน้ำเลยนะพี่น้องกลางห้วย เลยพี่น้อง สุกแล้วพี่น้องสุกแล้วเนาะ
พอสำลา
สุกแบบ แบบสำนึงสำนึงนะพี่น้องปิ้งแล้วมันสิแห้งมันสิแห้งแห้งแล้วมันสิไหม้นะพี่น้อง
ใส่เบิดแล้วเอาใส่พริกไง
เอานี่เด้เพิ่นกำลังก้อยเจียวพี่น้อง
อืม ไปแจวเนาะ
ก้อยเจียวกินข้าวกลาง กลางห้วยนะพี่น้องมื้อนี้เนาะ นี่เด้พี่น้อง ห้วย บรรยากาศห้วยนะพี่น้อง บ่าวไหมพาพาพี่น้องมา หาป่านะพี่น้อง
ใส่ผักนะ
กินข้าวกลางห้วยเนาะมื้อนี้เนาะ ข้าวน้ำกันนะพี่น้อง
นั่นเห็นละ โงนหิน
สบายดีพี่น้องมื้อนี้มากินข้าวอยู่กลาง กลางลำห้วยเนาะกลางแม่น้ำห้วยนะพี่น้อง อยู่ห้วยอยู่ป่า มาเด้อมาเด้อพี่น้องกินข้าวน้ำกัน ปิ้งปลา อยู่ห้วยพี่น้อง
คือบ่หวดเกลือลงไปนะวะ
แซ่บๆน้ำ บ่าวไหมนะพี่น้อง
หึ
หวัน
เอาเกลือลงไง
นี่วะให้ใช้เกลือจะได้
อืม
นี่เนี่ย บ่ใส่แล้วเป็นยังไงได้เรื่องอยู่อันนี้เรื่องบ่ใส่ก็ได้
เด้อพี่น้องปิ้งปลาพี่น้อง ปิ้งปลาปิ้งปลา กินข้าวกับ ทีมงานหาปลา พี่น้องเอ้ย ไปกินมึงดู อืมแซ่บเลยพี่น้อง ขออนุญาตนั่งก่อน มามามาเกิดกันพี่น้อง
พอ
บ่ใส่ก็ได้เรื่องอยู่ มันมีแจ่วจับไหม ถ้าบ่มีแจ่วแล้วฮะ
เอาเอา พักกระโดนพี่น้องพักกระโดน อืม มาเด้อมาเด้อ แซ่บแซ่บแซ่บ
สนน้ำใส่ละไปหิวคุณน่ะ
อืม
กำเขาอยู่เพิ่น ต้องให้อยู่หน้าบ่
ไป
ไปหน้า
อืม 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 บรรยากาศ ธรรมชาติพี่น้องเอ้ย ธรรมชาติธรรมชาติเนาะ อืมโอ้ย
ถึงนะ
นะ
อืมเหมือนฟังของเขา
เอาแล้ว แจ่วครับเนาะ ปิ้งปลาเขามันฮ้อนพี่น้องแล้วตอนนี้มันฮ้อนเนาะ
ฮ้อนอยู่ฮ้อนแดดนะพี่น้อง
มันฮ้อนแดดพี่น้อง
เขาได้ฮ้อนแดด
บอกกับปิ้งใช้กล้องไงกว่า นั่งปิ้งหน่อย
<laughs>
ผมไปม้วนละคุณ
โหเลยตอนนี้กินข้าวอยู่พี่น้องเอ้ย
อืม
โบน
กินข้าวเด้อ
<laughs>
ไอ้บอกไม่ห่อกักนะพี่น้อง กระโดดห่อ
เออ
งุ้ยเดี๋ยวพี่น้องบัดนี้ เอาไม้งุ้ยเบิ่ง เอามากินน้ำกันนี่ อืม สุดยอดเลย ยืมเข้มเกลือเนาะ <coughs> อืม อ่ากับปูห้ามากแม่
มือพริกเนาะ แกพริกแดงเป็นมือพริกเลย
มันเผ็ด
มาพี่กัดนะ หลังจากที่พากันไล่ไล่มองอะพี่น้องไล่มองแล้วก็เลยมานั่งกินข้าวพักผ่อนกินข้าวนะพี่น้อง ตอนนี้ ข้าวพักผ่อนกินข้าวอยู่ที่ แคมป์ห้วยแล้วพี่น้อง ปลาหินเนาะเป็นปลาหินนะพี่น้อง อืมใช่บางหน้าหรือวะเนี่ย
ใส่แล้ว บ่ใส่หลาย
ที่เดือดจบ
ประหยัด
ประหยัดประหยัดปิ้งปลา
อื
หาอึดเด้
ม แซ่บไปเลย บรรยากาศแบบนี้พี่น้อง บอกไหมบ่ได้ค่อยออกมานอกมานอกเนาะ ฝนบ่ตกอีกเทื่อพี่น้องข่าวจนสิตายไปแหละ เลยมาเลาะเลาะห้วยเลาะห้องเนาะ เลาะเบิ่ง ว่ามันสิได้ปูได้ปลาไหมเนาะ อืม
อืม
อืมข้าวบักใหญ่เนาะพี่น้องเอ้ย มาแยกแค่เหรอ ข้าวบักโลงเนาะ ไปแหละผักกระโดนเฮ้ยหมักถั่วไปหมักถั่วเลย โอ้ นี่แม่ นี่ใบหมักถั่วผักกระโดน ใบกระถินเนาะพี่น้อง มากระถินเนาะ มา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 
มามามาครับ ลุงลุงมาแต่เครื่องพังห่วยโหมาหลายพวก
อืม
สิว่าอีกแล้ว
ใส่เป็นใบเลยพี่น้องนี่ใบถั่วนี่
อืม
อืม
บ่ต้องประหยัด
ไปเลย
นะ
บริประหยัดได้พี่น้อง
แนวเราบ่ได้ซื้อบ่ได้ขาย
นะ
ผมปลูกกินเองครับพี่น้องเก็บมันแต่แต่เฮือนแต่บ้านนั่น ห่อเป็นโตเลยพี่น้อง อืม แซ่บเลย อืม ตำแจ่วอีกนี่หลายหลายแจ่วขนาดนี้ อืม
ครับคัน
คักกะลีพี่น้องคักกะลีสุดยอด อืมข้าวเหนียวมันฮ้อนแน่เนาะอันนี้มันฮ้อน ฮ้อนแดดเนาะมันตอนฮ้อนหนึ่งไม่ไม่ไม่นะเฮ้ยแห้งจริงๆครับ เป็นใบเลยพี่น้อง กระโดนกระเก็บเอาอยู่แถว ลำแม่น้ำห้วยแล้วพี่น้อง ยอดงามๆพี่น้อง อืม
บ่ได้อึด
ธรรมชาติเลยนะพี่น้อง
เดี๋ยวพี่น้องได้พี่น้องนี่
อืม
คุยแจวแล้วนี่ คือคุยคุยสมมะขามนี่
มันเป็นแนวแซ่บๆเนาะ มีแนวแบบธรรมชาติเลยนะพี่น้องเอ้ย นี่เอาไม้คุยเจียวตัวนี้มึงพี่น้อง อ่า อืม แซ่บไปเลย อืม กินปลาแล้วอืม อืม ปลาข้าวปิ้ง ข้าวปิ้งปลาแล้วเขามากินนะพี่น้อง สามคนหน่อยพี่น้องสามคนมัน อืมสองคนยังกินบ่ค่อยเว้าแล้วพี่น้องหิวข้าวแห้งเลยนะ
ข้าวแห้งพี่น้อง
ใส่อย่างเดียว
ใส่อย่างเดียว
อืม อืมใช่มะเขือฮะโอ้ย มะเขือกับมีพี่น้องเอ้ยลืมไปว่ามีมะเขือ คือลูกนิดหน่อยพี่น้องไม่เป็นลูกใหญ่ อยู่กับคำ อืม แซ่บดีเลยพี่น้องเอ้ย อืม
น้ำน้ำหมากนี่จะท่วมทั้งนี้เนาะหลายกว่ากัน
เฮ้ย
นี่เพื่อชีวิตผินป๊อดทุ เนาะ
อ่ะ
บ่ตัวนี้มันน้ำมันมาในนี่จังหวะนี้ว่ามันเข่านี่ มันห่วยโคตรเด้
ฟังผีหักน้ำหนักกลัว
ดันเด้
มันจะเจือน
เฮ้ยมันเจือนเลยได้วางเครื่อง มันเป็นบางเทิงเลยพี่น้อง สูงเติบเลยพี่น้องตะพังห่วย ตะลิงห่วยนี่ เป็นตะลิงเนาะ เป็นตะพังนะรออย่างนั้นก็ได้อืม อืม ยับลงยับลงอันนี้ก็ได้พี่น้องไหม ยับเคยก็ แทบ ใบทั่วเนาะ แต่หมากบ่มีเนาะหมากมันเห็นบ่เป็นบ่
มา
อืม
มันเป็น
อืม แซ่บอีหลีเด้อพี่น้องเอ้ยเป็นโตเลยนี่เป็นโต เห็นป่ะบ่ไม้เฮ็ดเป็นโตเลย ใช่แหละกระโดดเนาะ กระโดดก็จะแก้เนี่ยหน่อยนึงเนาะพอดีมันเนาะโอ้ยบ่แก้ปะเนี่ยพอดีพอดี
เบิดว่าไปเอามาก่อน
ไป
เบิดบ่
มาอีก เอากระโดดมาอีกพี่น้องอืม เฮ็ดแบบนี้เลยพี่น้อง อืม เฮ้ยพี่น้องเหรอ อ่อนๆ ปืนข้างพี่น้อง ปืนข้างแก้ว อืม ชดๆเลยพี่น้อง
จนสิฮอดเวลามื้อล่ะปลายังได้น้อยเดียว
อืม
แบกกระโดดเอาไม้ร้ายนะพี่น้องนี่
อืมแต่กระโดดในห้องเก็บมาพี่น้อง
ของเราบ่ได้ซื้อ
ของไปซื้อไปขายแล้ว
เป็นนะไม่น่าเลย <laughs>
ว่าซั่น
ถึงเวลาเมื่อเนาะ
ไกลไปได้
นี่เนี่ยชุดๆเลยนะพี่น้องมื้อนี้นะ ชุดๆจาก จากสวน
ทำไรทำหนึ่งมันครับ กลางอย่างเดียวรถกินข้าวแล้ว
อืม
ทำบ่ได้กินแรงเด้ เนาะ จะว่าบ่
เนี่ยแก้วครับอืมเห็นแล้ว เอาไว้เอาไว้อืมนั่นละ เฮ้ยเบิ้งกี่ห่อข้างมันกันนะมา ให้กัน โยน นี่พี่น้องปลาเป็นโต ชุดๆเอาขึ้นมาจากนี่พี่น้องน้องนี่แหละพี่น้องน้องข้างหลังเรานี่แหละพี่น้อง น้องข้างหลังเบาไม้แหละพี่น้อง ขึ้นมากำลังมาปิ้งเลยพี่น้อง สดเลยเนาะ แบบสดๆ แบบสดๆหน่อยมันจะแซ่บนะพี่น้องมันจะแซ่บเนาะ
ทำอาหารใหม่เอ๊ะว่าอุ้งอิงอิงแท้
อืม
ลองมันกันนะ
ลองเดินมากินเขาเลยนะ อืม อืมอืม
เขาลงมาสองคนบ่ได้เว้าถ้าคนเดียวเว้าเป็นบ้าแล้วเนาะ
อืม
อืม
เออ มาซองคนมีผู้เดียว
เอาคนแบบนี้แหละ
อืม
<laughs> สองคนไปเรียนพบนี่บ่
สองคนไปแล้ว
เหลือแต่ผู้เดียวบ่นั่งกินข้าวว่าผู้เดียวไอ้ว่ามีพี่บ้าแล้วพี่น้องเลย หลายคนก็ว่าจังซี่อยู่เด้ อืม อืมเอาละ บรรยากาศข้างล่างน้ำโตนพี่น้องโจ๊กๆ
แน่
อืมเออเออ ไล่ได้น่ะ น้ำที่โตโอ้โห นั่นแหละพี่น้องบ่ไม้งานเอาขึ้นมาแต่หาแหละพี่น้องขึ้นมาแต่ทางล่างแหละ ป่าที่บ่ไม้กินนี่ อืม ยัดกระเป๋าพี่น้องพักกระโดน ของเฮาบ่ได้ซื้อเนาะเฮาเก็บเอาหั่นน่ะ อืม อืม อืมอืม
ปูแฮนเมื่อไหร่บ่จ้ะ
เช้ามาจากโมง
เจ็ดโมง
น้ำมันป่ะ
เจ็ดโมงไป
ใช่นอน
น้ำเจ้าได้มาน้ำหนึ่งก็ มาเอาเพิ่นคนนี้อ่ะ
อืม
ประมาณแปดโมงเหรอ
อืม
อันนี้พาเพิ่นกินข้าวอีกมาฮอดอ่ะ
ไม่ได้กินข้าว
มาซื้อมันเด้
นะพี่น้อง กินข้าวนอกบ้านพี่น้อง กินข้าวนอกบ้านแซ่บๆพี่น้อง ผักกระโดดพี่น้องยอบง่ายๆงับงามๆงับ งับอย่างเดียวพี่น้อง ทั้งกินทั้งว่าวไปพ่อพี่น้องเอ้ย เป็นจะแซ่บอยู่พี่น้อง พี่น้องว่าบ่าวไหมกินเป็นจะแซ่บอยู่ป่ะเนี่ย อืม ข้าวกินง่ายพี่น้องข้าวจนเบิดอืมอืม แซ่บไปเลยข้าวจนเบิดเลยพี่น้อง โอ้ยแม่ยังงอไตหลังไปน้อง ยังบ่งบ่ได้ อืม ปลายังนี่ ปลายังนี่ ปลากดไปน้องพี่น้อง ปลากดปลาหรือปลาปลาปลายังปลาซอยบ่ ปลาเชื่อมบ่ อืมไปแต่บู
ปลาขะแยงปลาหน่อยเพิ่น
อืม อืม
แต่มันก็ตัวเดียวกันนั่นแหละ
อืม
เนาะ มันก็หลายสายพันธุ์เนาะ
พันน้อยเขาเอิ้นปลาขะแยง
อืม
พันใหญ่เขาเอิ้นปลากด
ว่าฉันยังอื่นปลาซอย
เออแต่ละบ้านเอิ้นบ่คือกันเนาะ
อืม ปลาเชื่อม จะเห็นบ่ปลาเชื่อม
เห็น
จักเป็นไงผมลืม นี่ แซ่บเลยเมื่อไหร่เจ้าเดี๋ยวว่าน่ะ โอ้ย
ว่าเป็นแบบฮาเตะไหมอะ
บ่ไม่บ่อิ่มเสื้อเขาจนเบิดไม่ต้องยับเขาเรื่อย กินลายเลยมั้ยไหม แซ่บเนาะกินข้าวนอกบ้าน แห้งก็แซ่บพี่น้อง ว่าแบบสดๆเลยนะ อืม
ก่อนจังมันมันลุย
แซ่บ อืม มันจะบอกได้เหรอบ่เลย
ฮะ
มันจะบอก
บนใช่
ยังไงว่าบ้านเนี่ย
ถึงเนาะ
กบเนาะอืม
ผมก็
บ้านพ่อเพิ่น
คักบ่จัก
โอ้
โอ้
เหลื่อมเลยพี่เนาะ
อืม
ฮะ
เป็นเอ็มเรื่องอย่างข้างหลังผม เป็นเอ็มเรื่องอย่างเออ คือสิแซ่บคักเนาะมื้อนี้เนาะ คือสิถือใจคักเนาะ
นี่น่ะปล่อยแก้วมันคักๆฟาดในห่อห่อหน่อไม้ หน่อไม้หน่อไม้เขียว
อืม อืมแซ่บดีพี่น้องแซ่บดี แบบนี้ต้องลองพี่น้องเข้านอกบ้านเมืองพี่น้อง แบบสดๆเลยนะ
นอกบ้านบ่
นอกบ้านนี่พี่น้องโอ้ย อืมจำเจ้าจักแม่นช่องสวยคุณ เป็นยังตี
เดี๋ยว
อือหืออือหือ แบบเอ้ยคือบุมาแล้วเหรอ บุมา เพื่อน
มาดูเพื่อน
อยู่ไหน เราก็แก้ๆฮะ
บ้าน บ้าน
นี่อีก พี่น้อง ปลาสดๆนี่ยังอยู่พี่น้องยังลายเลย ยังลายอยู่ พักก็เลือกกินแล้วพี่น้อง มีผักงาม
ยาตาใช้อีกระบาด ใส่แก้งปาน
ฮะ <laughs>
ใส่แล้ว ยาตาลายเลย
เดี๋ยวตาลายนะ
ห่อผักกับผักพี่น้องเอ้ย
ก็คือเหลื่อมตาลายขึ้นมาแบบใครนะ
หมักนาวนะพี่น้อง เฮาบีบบีบใส่ปลาเด้พี่น้อง
ตาลายนะคือใส่
แซ่บดิ แซ่บลีพี่น้องแซ่บแซ่บ อืม อืมข้าวกับหมด หมดพี่น้อง
ล่างเลย ถึง ใส่
อืม
ใส่นี่เนาะ
หืม
ทุกอย่างคือใส่เข้าเลยนะ
นั่น
ทำได้อยู่แล้ว
นี่นะจ๊ะ พี่น้องเอ้ยแซ่บแซ่บ ยังบ่เศร้ายังบ่เศร้า เมื่อกี้เนาะพี่น้องมัน กล้องกล้องบ่ไม้กับมันดับไปเมื่อกี้พี่น้อง เรื่องกินแซ่บกล้องบ่ไม้ก็ดับไปสงสัยสงสัยอยากให้ย่าแล้วพี่น้องข่าวก็เวิร์ดเลยเนาะ อืมแซ่บด้วยเลยพี่น้องเอ้ย บ่ไม้บอกเลยว่าสุดยอดเลยเนี่ย เอาแบบที่นะพี่น้อง
พอเลยพี่น้องเอ้ยไปเบาไม้กินยันเบาไม้กินผู้อิ่มเนาะ
อืม
เพิ่นกินหลายแน่เพิ่นกินหลายแน่เพิ่นน่ะ
อืม บ่ไม้ก็สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย เวิร์ดเข่าเลยอะ
คือและดาว หาจุดที่
เนี่ยพี่น้องยังเหยียบของเขา อืม
หาคือสาย คือไหมฮะหาคือสายมั้ง ก็ตีให้ไง
อืม
นี่ฮะ
ตัวเป็นไงนะพี่น้อง
เต็มนี้เนาะทงอย่าง
บริตัวหน่อยไปได้เลย ตัวช้ำนิ้วมือนิ้วมือ
นี่คือมันจะ
นิ้วโป้ง
มันเบาอะมันขาย
พอดีไปนี้พอดีพี่น้อง พอดีกินเลย
เจ้าบริษัทชื่อเครื่องเนี่ยมาขายนะค้ำนะเนี่ยห้าเดือน
อืม
คือ
เอาเนาะพี่น้องบัดนี้ บ่าวไหมกะทีได้อำลาพาจากไปแล้วเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้เนาะ
เออซื้อป้ายฮักซื้อคือชี้แค่จะสอดจะแต่งนี่นะฮะ
ขอขอบใจเอฟซี
นี่ฮะเนาะ
ทุกคนเนาะที่เข้ามารับชมและติดตามนะพี่น้องขอขอบใจหลายๆนะพี่น้อง
ฮะ โอ้ยที่ อันนี้มัน มันคือคนลาว
เอาเนาะพี่น้องคือนี่คือเบื้องหลังบ่นั่น บ่ไม้อันกินข้าวไปเมื่อกี้เนาะพี่น้อง จะเป็นตาดอันนี้เนาะพี่น้อง จะเป็นตาดเป็น ตาดน้ำโตนตาดน้ำไหลนะพี่น้องจากห้วยเนาะ ตัวนี้เนาะ เด้อพี่น้องบ่ไม้สิพาเลาะขึ้นเบื้องวางเครื่องเราจะหน่อยเนาะ น้อยหนึ่งนะพี่น้อง อืม เด้อพี่น้องมันจะเป็นห้วยคดเนาะว่างห้วยคดเนาะ เป็นตาดน้ำโตนนี่พี่น้องป่ามันอยู่ตามนี้แล้วเป็นตามลืมหินนะพี่น้อง เด้อพี่น้อง